ก็คือวันนี้ Happiness มาเปลี่ยนที่นอนปรับสเปคให้ใหม่
ใช่
เพราะว่าตัวแรก
ใช่
Butterfly นี่คือ
ที่สั่งมานุ่มไป
นุ่มไป ค่ะ เพราะว่าคุณลูกค้ามีอาการปวดหลัง
นะ ใช่
ค่ะ พี่ก็แจ้งแอดมินไป
วันนี้ก็ แจ้งแอดมินไปแล้วก็อยากจะ ให้มาเปลี่ยนที่นอนให้ก็รับปากว่าจะโอเคจะมาเปลี่ยนให้แต่ก็มาตามที่ตกลงกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าเราดูแลรับประกันจริง
เนาะ อ่า
เพราะว่าเราเป็นโรงงานเองด้วยหนึ่งที่เราทำได้เพราะเราเป็นโรงงานผลิตเองไม่ใช่ไปแบบจ้างผลิตเพราะส่วนใหญ่เท่าที่พี่เห็นมา
อ่า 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 อ่า
มีที่ไหนที่จะมาเปลี่ยนให้เพราะมันไม่มีถ้าเปลี่ยนก็คือเสียเงินเพิ่มใช่ไหมคะ
ก็ไอ้ตรงนี้ก็ที่จะสั่งนี้ก็ดูในเฟซนะดูของ
ค่ะค่ะ แต่บางทีที่มาให้เราแก้ปัญหาคือสั่งไปแล้วหลังละ70,000 80,000แล้วเป็นแสนต้องมาหาเราเพราะก็คือต้องทิ้ง
อ่า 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 อ่า
พอไม่มีก็ซื้อแล้วก็ทิ้งไปไม่มีใครมาดูแลให้แต่ของเราเนี่ยซ้อเป้มาเองแล้วก็คือ
อ่า
Happiness เนี่ยดูแลจริงคือถ้าซื้อกับเราไม่ผิดหวังแน่นอนคือไม่ทิ้งอย่างเงี้ยถึงถ้าพี่จะเคลมรอบ
Wow.
อ่า
2เนี่ยแล้วถ้าพี่คิดว่าเอ้ยพี่นอนไป 3-4 วันมันรู้สึกยังนิ่มอยู่อย่างเงี้ยพี่ก็ทักได้เลยบอกได้เลย
อ่า อ่าดูแลดีมากเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
ได้